สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะคะ หลังจากที่แม่น้องมะนาวได้ลงภาพนิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งเมื่อวานนะคะ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาลงเป็นวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพากันมาเฮ็ดแซนด์วิชห่มผ้านะคะ พี่น้องนะคะ เห็นบ่หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่นะคะ พี่น้องนะคะ แซนด์วิชห่มผ้านะคะ เป็นงบประมาณหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นจัดมาให้เฮาเฮ็ดนะคะ หลังจากที่เฮาไปอบรมมาสี่มื้อนะคะ ก็ได้นำความรู้นี้เข้ามาเฮ็ด เข้ามาปรับใช้นะคะ พี่น้องนะคะ พอเฮ็ดแล้วนะคะพี่น้อง เฮาก็สิย่างแจกไทบ้าน เพราะว่าอันผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพิ่นให้ให้งบมาเฮ็ด แล้วเพิ่นบอกว่าเฮ็ดให้ไทบ้านของเฮาแจก แจกให้ไทบ้านของเฮาชิมนะคะพี่น้องว่าแซ่บบ่นะคะ ก็ที่เฮาไปเฮ็ดมาก็ถือว่าได้ความรู้อย่างดีนะคะ พอเฮ็ดแล้วเฮาก็มาแจกคนในหมู่บ้านนะคะพี่น้อง บ่หลายดอกค่ะ คนละกล่องสองกล่องนะคะพี่น้อง ได้ชิมนะคะว่ามันแซ่บส่ำใดนะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะพี่น้องนะคะ พอตกแลงมานะคะพี่น้อง ข้าแต่อยากเฮ็ดแซนด์วิชเด้อค่ะเด้อนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้เอาง่ายๆนะคะ เอาเป็นผัดผักบุ้งแก้วนะคะ กับทอด ทอดปลานะคะ ทอดปลารสแซ่บๆพี่น้องนะคะ หลังจากที่ไปเฮ็ดแซนด์วิชมาเบิดมื้อนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง น้องมะนาวก็มานั่งท่ากินข้าวนะคะ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงนะพี่น้อง ทอดปลารสแซ่บๆมาเด้อ มากินนำกันพี่น้องนะคะ ผัดผักบุ้งแม่น้องมะนาวก็ปลูกเองนะคะ แซ่บเด้อ